สวัสดีครับ โชคพี่โชค พลัดถิ่น channel ครับ วันนี้ก็มา เรามีหน้าที่ นี่มีหน้าที่ ขับรถส่งลำเลียงน้ำ ให้กับคุณเจ๊ใหญ่นู้นนะครับ ฉีดยานะ ฉีดยา ไม่ใช่ฉีดยา ฉีดปุ๋ยน้ำ เป็นฮอร์โมนครับ เรา จะ ให้ ยางมีน้ำยางออกมาหน่อยก็ต้องใช้ปุ๋ยน้ำแหละ ฉีด เราต้องทุ่นอย่างเงี้ยแหละ ทำสวนยางก็อย่างนี้แหละไม่ออกน้ำยางไม่ค่อยมีหน้าส่วนใหญ่จะเป็นหน้าเนี้ยครับเมษา พฤษภาเนี่ย ก็ช่วงก่อนเมษาแล้วก็พฤษภา เนี่ยแหละ เราไม่กรีดมันก็ไม่มีรายได้เราก็ต้องมากรีดมั่ง เพราะฉะนั้นเราไม่มีรายได้ก็ต้องเอาเงี้ยแหละ อัดยายขนมยายมา แต่มันก็ไม่มีพิษมีภัยต่อเรานะ ไอตัว มันเป็นฮอร์โมน อย่างที่เมื่อวานที่เราฉีดมันเป็น ยาฆ่าหญ้าแต่เป็นยาฆ่าหญ้าแบบ อินทรีย์อ่ะมันไม่มีอันตรายต่อคนหรอกแต่แพงก็แพงหน่อยเดียวขวดได้250 400ครับเอามาลองดูมันคุยเกินขนาดไม่รู้ก็ลองเอามาฉีดดู ว่ามันจะได้หรือเปล่านั้น ถ้าไม่ได้มันบอกว่าให้เงิน คืน ก็เลยถ่ายวิดีโอส่งมาแล้ววานนี้ จะได้หรือเปล่า หรือไม่งั้นจะโม้ตามคุณภาพ ของ พวกคนขายสินค้านี่หรือเปล่าด้วยนะ แต่วันนี้แหละเราก็มาวันนี้แหละ เมื่อคืนนี้ ตั้งแต่เที่ยงคืนมาก็มากรีด เช้ามาก็ มาต่อด้วยการฉีด ปุ๋ยน้ำ เพื่อ เอาใจ ต้นยางหน่อยมันจะได้มีน้ำยาง ไหลออกมาเยอะๆ เนี่ยแหละมันเป็นเรื่องแบบนี้แหละตอนที่ราคาพอได้ แต่ก็ น้ำยางไม่ค่อยอยากจะไหล เราใช้ถังฉีดยาเป็นแบบ แบตเตอรี่ครับ ชาร์จมาตั้งแต่เมื่อวานซืนนี้แล้วก็มาเมื่อวานนี้มาลองฉีดยาไอ้เจ้า ยาหญ้า แค่4ถัง แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะพอฉีด ตัวฮอร์โมนปุ๋ย ได้เสร็จ สวนหรือเปล่าแค่นั้นนะ ต้องคอยดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนหัวกระบอกฉีดมาใหม่ เพราะที่ชุดก่อนมันไม่ค่อยออก น้ำยาก็เลยมาเปลี่ยนอันใหม่อันนี้น่าจะออกดี สังเกตดูละอองที่ออกมันผิดกับของเก่า
หนีสิ
เนี่ยวันนี้ก็ฉีดตัวเนี้ยแหละนะ ไม่รู้ว่าจะ ดีไม่ดีไม่รู้นะ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับแต่จะให้ได้รับรู้กันว่าฉีดยาตัวนี้ฉีด ไอ้ปุ๋ยน้ำตัวนี้ไปก็เนี่ย <coughs> ตัวนี้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะ ว่าถูกๆนะ เกือบ400เหมือนกันนะตัวเนี้ย ทดลองช่วงทดลองจะแพงไงก็ลองดู ว่าเขาคุยกันนักหนา เราก็ลองดู เนี่ยเมื่อคืนเนี้ยกรีดมีดแรกก็เนี่ย มันเป็นบางต้นบางต้นก็ได้ ที่คือจัดไปเยอะนะไม่ถึงครึ่งก็จริง แต่บางต้นเนี่ยจะไม่ค่อยออกเลยอะ น้อยมากแต่นี้เราก็ทำใจครับหน้าเนี้ย ดูเนี่ย เยอะที่ไหนหน่อยเดียวเนี่ย ก็ไม่ใช่เยอะนะน้อยเดียว เนี่ยดูอันนี้นิดเดียว พูดง่ายๆนะพูดหยาบๆนะเยี่ยวมันเยอะกว่า เนี่ยดูน้อยๆก็ยังดียังมีรายได้หน้านี้เนาะ หมดแล้วครับหนึ่งถัง เหลืออีกประมาณกี่ต้นหนึ่งสอง สาม สี่ห้าต้น เดี๋ยว ผสมยาก่อนครับ เป็นไงบ้างครับเจ๊
ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว
นะครับเจ๊ เดี๋ยวผสมยากันครับ ไปแล้วครับหม้อที่สองครับ ก็ส่วนนี้ก็จะอยู่ประมาณ 5-6หม้อ 6หม้อ เขาก็จะใช้ถังละ 10 ซีซีเขากำหนดไว้ถึงอย่างนั้นอย่างนั้นนะแต่เราใส่ เกินอยู่แล้วประมาณ15 ซีซี อยากฉีดเหมือนกันนะแต่มันเดินไม่ได้ <laughs> ก็รอให้แฟนเขาฉีดเอา ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ กดติดตาม ให้เราด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจกันถ่ายคลิป มาให้ดูอีก เพื่อเป็นกำลังใจให้ กันนะครับ อย่างน้อยก็ให้เป็นกำลังใจให้กับ ชาวสวนอย่างเรามั่งเยอะที่ถ่ายให้ดูอย่างนี้เนาะ ยังไงก็ขอให้ ท่านที่ กดติดตามให้ รวยเลยรวยเฮงๆทุกท่านเด้อ อย่าจนขอให้รวยรวยทุกคนก็ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใกล้วันสงกรานต์แล้วด้วยครับปีใหม่ไทย เอานะครับสวัสดีครับ